มาวิเคราะห์ทองวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ วันพฤหัสนะฮะ ทองเมื่อวานก็ยังไม่ไปไหนนะครับ ยัง sideway ในกรอบนะฮะ ผมมองว่าขา buy นะครับ ด่านที่ต้องด่านที่ต้องผ่านให้ได้ก็คือด่านโซน supply zone ตรงนี้นะ โซนเอ่อสีแดงตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็น supply zone นะ ตอนนี้คือ high มันต่ำลงนะครับ ในในสี่ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันยังมันยังลงได้ต่อนะครับ ลงได้ถึงไหนนะครับ คาดการณ์คือลงได้ถึงข้างล่างนี้โซน demand ของ day นะครับ day ตอนนี้เป็นขาขึ้นเหมือนเดิมนะ แต่สี่ชั่วโมงนี้ขาลงนะครับ time frame ใหญ่ก็ขาขึ้นอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราต้องมาดูที่สี่ชั่วโมงนะว่าอ่ะวันนี้คือ มันเป็น คือมันยังเป็นขาลงในสี่ชั่วโมงอยู่นะครับ การที่จะกลับตัวได้นะครับ ต้อง time frame time frame ย่อยเปลี่ยนเป็นขาขึ้นเหมือนกับ time frame ใหญ่นะครับ ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนเป็น time frame เอ้ย ยังไม่เปลี่ยนเป็นขาขึ้นตาม เพราะฉะนั้นเนี่ย พูดถึง time frame สี่ชั่วโมงก็ถือว่าใหญ่ระดับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราอิงตาม สี่ ชั่วโมงไปก่อน สี่ ชั่วโมงขาลงนะครับ เราก็ควรเล่นเอ่อเน้นเด้ง sell นะครับ เมื่อวานนะครับ เมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานก่อนหน้านั้นนะครับ วันหนึ่งก็คือเมื่อวันซืนมันมีการลงมาแต่เช้าแล้วก็เด้งขึ้นเยอะนะครับ ส่วนเมื่อวานเนี่ยมันก็อยู่ในโซน supply zone และมันยังไม่ผ่านโซนนี้ ถ้ายังไม่ผ่านโซนนี้แสดงว่ามันยังไม่ทำ high ที่สูงขึ้นนะครับ เลยขาลงเป็นขาลงเช่นเดิม เพราะฉะนั้นวันนี้เราแผนของเราก็คือเด้ง sell แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่มันทะลุ high ตรงนี้นะครับ เราย่อ buy ได้นะครับ แผนคือแบบนี้นะครับ ทีนี้มันจะไปถึงไหนนะครับ ก็ตามที่วิเคราะห์เมื่อวาน คือ สองสองหกแปด นะครับโซน demand zone โซนนี้นะครับ ก็ให้เน้นเด้ง sell ไปก่อนนะครับ จนกว่าจะทะลุ high ข้างบนนี้นะครับ